สวัสดีครับพบกับเบิร์ธโตโยต้านะครับวันนี้นะฮะเห็นหลาย ๆ ช่องนะครับพาไปรีวิวนะฮะเจ้าตัวรถตัว New Yaris Ativ นะครับแต่วันนี้นะครับเบิร์ธจะพามาดูตัว 539,000 นะครับตัวนี้มีดียังไงบ้างเนาะส่วนมากจะรีวิวตัว Luxury ตัว Luxury ตัว Premium นะครับตัว Smart นะครับตอนนี้เบิร์ธพามาดูตัว Sport นะครับ 539,000 ตัวนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบว่ามีความคุ้มค่าอะไรบ้างนะครับที่มากับตัวรถนะครับเรามาดูกันเลยนะครับตอน ด้านหน้านะครับจากด้านหน้าตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับตัว Match นะครับผมโลโก้โตโยต้าใหญ่สวยงามนะครับมาตรงนี้ไฟหน้าจะเป็น LED แล้วนะครับผมตัวนี้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นล้อขอบ 16 นะครับมาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้จะได้ยางโยโกฮาม่านะครับแล้วแต่ล็อตการผลิตนะเพราะว่าบางตัวก็จะได้ Bridgestone นะครับผมบางตัวก็ได้ Dunlop นะครับแต่ว่าเป็นเกรดเดียวกันนะครับเป็นยางยี่ห้อทุกตัวนะครับล้อ 16 ลายแบบนี้ทุกรุ่นเลยนะครับหน้ายางเราได้ถึง 195 60 ขอบ 16 เลยนะครับอันนี้ดีมากๆและ สำหรับท่านนะครับที่ซื้อนะครับภายในปีนี้เนาะยังอยู่ใน 60 ปีนะครับก็จะมีแบตตัวนี้ด้วยแต่ถ้าเลยไปแล้วไม่มีนะ ถ้าสมมติว่าเป็นล้อไทยๆก็จะไม่มีแล้วนะครับถ้าเลยตัว 60 ปีของ Toyota ไปนะครับผมไฟเลี้ยวอยู่บริเวณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอเกริ่นก่อนว่าตัวนี้ระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับ5ดาวทุกรุ่นนะครับตัวนี้ Airbag 6 ใบเบรก ABS ระบบนะฮะช่วยควบคุมการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีออกตัวทางลาดชันเสริมแรงเบรกนะครับ BA นะครับผมTRC อะไรมีครบมาหมดเลยนะฮะทุกอย่างนะครับฟังก์ชันความปลอดภัยตัวนี้ 5 ดาวมาเลยตั้งแต่ตัวแรกนะครับผมมาเรามาดูต่อนะฮะ เราขอไล่จากข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับเป็น Push Start Smart Key ตั้งแต่ 539,000 เลยนะ ให้มาเลยนะครับตัวนี้สุดยอดมากๆนะครับ Push Start Smart Key นะครับทุกตัวนะเชิญต่อนะครับตัวนี้เป็นลายเส้นสวยงามนะครับตัวนี้เสาอากาศนะครับเป็นแบบ เสานะครับแต่สามารถเปลี่ยนได้นะชอบครีบฉลามเปลี่ยนได้นะครับเชิญทางนี้เลยครับไฟท้ายนะครับนี้จะเป็น LED Light Guiding ตัวนี้นะครับผมสวยงามนะครับ เป็นตัวยาวเนาะเดี๋ยวขอดูให้เดี๋ยวลองเปิดไฟหน้าแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับผมตัวนี้เป็นตัวไฟท้ายนะครับ Light Guiding นะครับ LED นะครับสวยงามนะครับอ่ะไหนมาด้านหลังละเดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงแล้วกันนะฮะ ของเราตัวนี้นะครับนอกจากรีโมทตัวนี้นะครับนอกจากเป็นตัว smart key แล้วนะครับยังมีปุ่มเปิดฝาท้ายด้วยนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับที่สำคัญตัวเริ่มมาเนี่ยก็คือมีตัวแผ่นปิดสัมภาระนะครับท้ายนะครับผม เก็บงานนะครับดีตั้งแต่ตัว 539,000 เลยนะครับแล้วตัวนี้นะครับห้องโดยสารนะครับด้านหลังนะครับกว้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวให้ดูความกว้างนิดนึงนะฮะไปชึบอึ๊บ อึ๊บ นะครับ โอ้โหกว้างมากนะครับผมนอนได้เลยนะครับอยู่ด้านในโอ้โหสุดยอด นะครับดีเลย กว้างๆนะครับภายในเหลือเฟือนะครับแล้วก็รวมถึงไฟนะครับส่องนะครับสว่างสัมภาระท้ายก็มีนะครับด้านในนะครับผมโอเคข้างในจะมีของเกี่ยวด้วยนะเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะฮะ ไปเรามาดูข้างนอกกันนะฮะ ชึบ นะครับตรงนี้ด้านหลังนะครับของเขานะครับ จะมี2 step นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอานี้ออกนิดนึงนะฮะ2 step ก็คือนะครับมีตัวล็อกนะครับนี่มีที่พาด แล้วก็ตัวเกี่ยวข้างบนนะครับหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่านะครับเกี่ยวทำไมนะครับก็คือตัวนี้เป็นแบ่งนะครับสัดส่วนของห้องสัมภาระท้ายเนาะบางทีมีของที่เราต้องแยกสัดส่วนนะครับ เกี่ยวเนี้ยด้านในพับขึ้นได้ด้านล่างก็จะมีแผ่นรองนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกอันนึงนี่ถูกใจนะครับคุณสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับที่มีรองเท้าผ้าใบรองเท้าส้นสูงนะครับเป็นช่องเก็บของให้ได้ด้วยนะครับอันนี้ห้องอเนกประสงค์นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับด้านในไอ้ตัวชุดปะยางฉุกเฉินจะอยู่ด้านในนะครับบริเวณนี้นะฮะลึกเข้าไปตรงนี้ นะครับ ตัวขอเกี่ยวสัมภาระท้ายนะครับชุดปะยางนะครับเก็บไว้ด้านในสวยงามนะครับตัวนี้ข้อดีเดี๋ยวเบิร์ตทำคลิปไว้แล้วเนาะวันดียังไงนะครับผมถ้าสนใจไปดูได้นะครับในช่อง ตรงนี้ เวลาปิดนะครับด้านหลังนะครับนี่เวลาเปิดไฟก็จะมีไฟส่องแผนที่นะครับตัวนี้มีปุ่มกดด้วยเพราะมันเป็น smart key เนาะถ้าเวลาเราล็อกรถเราล็อกอยู่นะฮะมาด้านหลังเราปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับในการเปิดนะครับผม ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับไม่ต้องใช้กุญแจไขใช้แค่กุญแจติดตัวก็พอนะครับนี่ไฟท้าย Light Guiding LED นะครับ ตัวนี้เป็นครีบนะครับสวยงามนะครับตัวนี้ถังน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับจุอยู่ที่40 ลิตรนะครับ40 ลิตรนะครับเติม E20 ได้9195ผสมได้เลยไม่ต้องรอหมดนะครับประหยัดน้ำมันนะครับ 23.3 โลลิตรนะประมาณนี้นะครับผมโอเคเรามาดู เริ่มจากเราส่องจากด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นตัวที่คาดเข็มขัดนะครับนิรภัย 3.3 ตำแหน่งนะครับ3จุดคืออะไรครับก็คือคาดจากไหล่ลงมานะครับคือไม่ได้คาดแค่เอวนะครับมีตัวล็อก ISOFIX นะครับที่สำคัญนะครับหัวเบาะตรงกลางนะครับสามารถเลื่อนสูงต่ำได้นะครับด้านหลังตัวนี้จะมีเรื่องของขออนุญาตนะครับมีที่รองยึดล็อกเบาะเด็กเนาะมีด้านหลังด้วยนะฮะตัวเกี่ยวนะครับ ISOFIX นะฮะซ้ายขวาหรือไว้ล็อกของก็ได้เปิดออกมาจะเป็นที่เกี่ยวนะครับ ISOFIX ก็จะมีตำแหน่งอยู่ด้านในนะครับตัวนี้ก็มีช่องเก็บของนะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่คุ้มค่ามากๆนะครับรวมถึงนี่ชอบมากที่วางแก้วน้ำนะครับผม เรามาดูตัวนี้ต่อ Smart key 2ฝั่งนะครับซ้ายขวานะครับได้คู่นะครับผมตัวนี้นะครับจะยังไม่มีปุ่มพับเก็บไฟฟ้าแต่นะครับหลายๆท่านจะไม่ทราบก็คือว่ามันสามารถยกพับเก็บได้นะครับผมซ้ายขวาเลยนะครับข้อดีก็ถ้าสมมุติว่าเราขับขี่ในพื้นที่มีมอเตอร์ไซค์เยอะหรืออะไรเงี้ยเวลาปุ๊บมามันก็จะไม่มีการหักนะครับผม 539,000นะครับเรามาดูเรื่องของเครื่องยนต์กันนิดนึงเนาะก่อนจะเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูภายในเครื่องยนต์นะฮะ ตัวนี้ ไปก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ถ้า base นะครับตั้งแต่ตัวถ้าสมมติเป็นตัว Yaris Ativ นะครับตัวเดิมตั้งแต่ปี 17 เนี่ยมันจะเริ่มที่ 86 แรงม้านะครับแล้วก็มีตัว Improvement Minor นะครับตัวนั้นจะอยู่ที่ 92 แรงม้าตัวนี้นะครับ 94 แรงม้านะครับและเพิ่มแรงบิดจากตัวแรกเลยนะฮะเครื่องตัวนั้นก็คือตัว 108 นิวตันนะครับเปลี่ยนมาเป็น 109 ตัวนี้ 110 นิวตันเมตรนะครับก็คือขับสนุกขึ้นแต่ว่าให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับประหยัดเหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้ดูได้เลยนะฮะ เกียร์นะครับตัวนี้จะเพิ่มเติมในเรื่องของ Sequential Shift ก็คือเป็น CVT สามารถตบเกียร์ขึ้นมานะครับใครใช้ Revo อยู่อะไรเงี้ยจะมีการเรื่องของเล่นเกียร์ manual เนาะตัวนี้ก็จะมีมาให้ด้วยนะครับก็คือขับสนุกถ้าเป็นตัวเดิมก็จะมีเรื่องของ S นะครับ Sport แล้วก็ B เกียร์ต่ำแต่ว่าตัวนี้ก็คือเราตบมาปุ๊บแล้วก็ตบ change เกียร์ขึ้นลงได้เลยนะครับ ให้มาครบๆแต่ราคาเท่าเดิมนะครับก็ต้องบอกว่าตัวเริ่มเนี้ย ก็น่าจับจองเป็นเจ้าของแล้วนะครับ 539,000นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับในเรื่องของภายในกันบ้างอ๋อตัวนี้นิดนึงแผ่นปิดสบะไอตัวกระโปรงหน้านะสัมภาระท้ายให้แล้วกระโปรงหน้าก็มีกันความร้อนให้ด้วยนะครับตัวนี้เราไม่ลดทอนอะไรเลยนะฮะสุดยอดมากๆนะครับ ให้เยอะจริงๆนะครับผมแล้วก็เวลาปิดนะครับ ยกขึ้นนะครับ อึ๊บ แป๊บหนึ่งนะครับล็อกตัวนี้ ปิดก็ยกประมาณนี้นะครับปล่อยครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับเดี๋ยวพี่หนุ่ยขึ้นทางนู้นเลยครับมา นี่นะครับภายในนะครับ บนนั่งก่อนนะครับ จืดนะครับภายในนะครับตัวนี้นะครับเพิ่มเติมนะครับให้เพิ่มความหรูหรามากขึ้นนะครับไล่ตั้งแต่พวงมาลัยเลยครับสามารถนะครับสามารถไหนเบิร์รูปก่อน ดึงเข้าออกสูงต่ำได้นะฮะตั้งแต่ตัว 529,000นะสุดยอดจริงนะฮะเพิ่มมาอาจจะขอเพิ่มความกว้างในห้องโดยสารนิดนึง แล้วก็นะครับตัวนี้กระจกนะครับเป็นการตัดแสงแล้วให้มาด้วยนะครับเป็นแบบตัวนี้มันเป็นกระจก2ชั้นนะครับในการป้องกันแล้วก็ม่านนะครับฝั่งคนขับให้กระจกมาด้วยนะครับตัวนี้โอเคเลยนะครับไฟส่องห้องสัมภาระท้ายนะครับรวมถึงการเปิดตามประตูหรือว่าเป็นไฟอ่านแผนที่ก็ได้นะครับผมตัวนี้ เครื่องเสียงตัวนี้เป็นตัวเดียวกันกับตัว Veloz นะครับตัว 795,000 ใส่กล้องถอยได้มันไม่มีกล้องถอยนะครับแต่เราใส่เพิ่มได้นะครับเราแถมด้วยนะตอนนี้มันเป็นโปรโมชั่นแถมใส่กล้องถอยด้วยเอาตัว 539,000นะครับไฟฉุกเฉินนะครับ Push Start นะครับตัวนี้นะครับออกแบบแอร์นะครับได้เจ๋งมากก็คือว่าแต่ก่อนมันต้องเป็นตัวบิดเนาะตัวนี้เราเป็นตัวแบบเหมือนกับเป็นแอร์ auto แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ auto นะเป็น manual แต่นะครับเป็นตัว push กดนะครับผม เลือก Cool Max ได้ก็คือแบบต้องการความปกติแอร์โตต้าเย็นมากๆอยู่แล้วนะครับอันนี้เจอ Cool Max เข้าไปอีกนะครับผมสู้อากาศ 40 องศาบ้านเราได้สบายนะครับที่สำคัญนะครับความปลอดภัยเราก็ยังไม่ ลดทอนออกไปนะครับถึงจะใส่อะไรหลายอย่างเข้ามาก็คือตัวนี้นะครับตัว เตือนไม่คาดเข็มขัด 5 จุดเหมือนเดิมนะครับตัวเดิมใส่มาตัวนี้ใส่มานะครับข้างหน้า 2 ข้างหลัง 3 นะครับข้างหน้าจะเป็นการจับน้ำหนักข้างหลังจะเป็นการจับเซ็นเซอร์ตัว belt นะครับถ้ามีการล็อกครั้งแรกแล้วมีการปลดมันจะทำงานนะครับ ตัวนี้ช่องแอร์สวยงามนะฮะที่สำคัญ 539,000 ตัวนี้บุนุ่มนะ บุนุ่มมาเลยนะครับตัวนี้ถือว่าให้มาดีมากปกติจะให้เป็นแบบธรรมดานะครับตัวนี้เป็นเบรกมือนะครับ ตัวนี้เกียร์ที่บอกนะครับ Sequential Shift นะฮะตบมาปั๊บนะครับอันนี้ตอนนี้ก่อนนะครับต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะครับตบมาปุ๊บเลื่อน change เกียร์ขึ้นลงนะครับขับสนุกนะครับผม อีกอย่างหนึ่งฮะจุดหนึ่งที่ชอบมากเรามาดูตรงนี้นะครับกลับมาแล้วนะครับเพราะว่าเบิร์ดก็บ่นนะฮะตัวก่อนหน้านี้เอาออกทำไมนะครับก็คือตรงนี้ที่วางแก้วน้ำนะครับนี่ชอบมากเลยครับเหมือนยาริสตัว 1,200 ตัวแรกมาแล้วครับชอบจริงๆนะครับนี่ซ่อนไว้เก็บสวยงามนะครับบ่นปุ๊บมาปั๊บนะครับแล้วก็ฝั่งขวานะครับมีที่วางแก้วน้ำเหมือนกันนะครับนี่ปุ๊บกดเข้าไปนะครับตึ้งนะฮะกดเข้าไปตัวนี้ก็บุนุ่มด้วยนะครับ นะครับ มาดูเรื่องความปลอดภัยกันบ้างนะครับตรงนี้นะครับแป๊บนึงนะครับอันนี้มาดหน้าปัดนะครับสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับปุ่ม auto start stop นะครับผมตัวนี้ก็คือตัว ป้องกันล้อหมุนฟรีเนี่ยจะเอาไว้ปิดกรณีที่รถตกหล่มเท่านั้นนะครับคือรถต้องการกำลังเครื่องนอกนั้นไม่ต้องไปปิดมันนะมันจะเปิดทำงาน auto นะครับตัวนี้แอร์ด้านซ้ายด้านขวาถ้าหนาวสามารถปิดให้สุดได้นะครับซ้ายขวานะตรงนี้นะครับผม ที่สำคัญครับมีอะไรที่เซอร์ไพรส์อีกแล้วครับผมตัวนี้นะครับในจออาจจะกระพริบเนาะเพราะว่าเรื่องของความละเอียดของตัวภาพนะครับเราดูตรงนี้ได้ปกติจะไม่กระพริบนะตัวนี้เตือนขนาดว่าเราลืมปิดฝากระโปรงหน้านะครับโหแบบสุดยอดมากๆ539,000ให้มาแล้วไม่ได้ปิดฝากระโปรงหน้าจะขึ้นเตือนนะครับประตูเปิดไว้นะครับกระโปรงท้ายเปิดไว้กระโปรงหน้าเปิดยังเตือนนะครับโอ้โหจะใส่อะไรมาสุดยอดขนาดนี้นะครับกระจกนะครับเป็นไฟฟ้าป้องกันการหนีบฝั่งคนขับนะครับเป็นไฟฟ้า4บานนะครับและที่สำคัญตัวนี้มี speed auto door lock แล้วก็คือขับไปแล้วเดี๋ยวมันล็อกให้อัตโนมัตินะครับโอ้โหใส่มาแบบ 539,000ความปลอดภัย5ดาวขนาดนี้นะครับปุ่มควบคุมนะครับผมพวงมาลัยนะครับอ๋อเครื่องเสียงลืมบอกมี Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้สุดยอดจริงนะครับชอบนะครับจัดมาเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่วางของนะครับกล่องเก็บสัมภาระท้ายนะครับนี่ใส่ของได้นะครับ ดูด้านในเบรกมือเกียร์นะครับ ลำโพงตัวนี้มีลำโพงคู่หน้านะครับแต่จริงๆแล้วตัวนี้ก็ต้องบอกว่าใส่เพิ่มได้1,000 กว่าบาทนะครับก็คือ Pioneer Panasonic JVC JBL นะครับเลือก ใส่ได้นะครับผมด้านในกว้างขวางกว้างขวางนะครับ 539,000นะครับราวจับมือจับประตูนะครับผมโอ้โหแบบใส่มาจัดเต็มมากนะฮะ สวยงามสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็ฟังก์ชันครบจัดเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าสมมติว่ารุ่นนะครับ Smart นะครับหรือว่า รุ่นอื่นๆมานะครับเดี๋ยวว่าทำเจาะรีวิวพิเศษให้ด้วยนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าความปลอดภัย5ดาวใส่มาครบนะฮะขอย้ำอย่างนี้ครับผม traction control นะครับ TRC ป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับระบบควบคุมการทรงตัวนะครับช่วยป้องกันหลุดโค้งมุดโค้งนะครับ over under นะครับรวมถึงออกตัวทางลาดชันนะครับตัวนี้มีมาให้ตั้งแต่ตัว 539,000 เลยนะครับหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะใส่มาขนาดนี้เครื่องเดียวกันนะฮะ94 แรงม้านะครับ110 นิวตันเมตรนะครับถังน้ำมัน 40 ลิตรเติม E20 ได้โซฮอล์91โซฮอล์95เบนซินผสมกันได้เลยไม่ต้องรอหมดนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกอีกรอบหนึ่งนะฮะ เราดูความสวยงามนะครับ นี่ครับก็ใส่มาขนาดนี้นะครับล้อขอบ 16 นะครับยางยี่ห้อนะครับ 539,000 แล้วมีโปรโมชั่นแถมกล้องถอยให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะเพราะว่าถ้าเป็นตัว Smart เนี่ยมันจะมีมาอยู่แล้วจอมันจะเป็น 9 นิ้วเนาะแต่ฟังก์ชันApple CarPlay Android Auto มีมาเหมือนกันนะครับความสวยงาม body พื้นฐานแพลตฟอร์มนะครับ based on พื้นฐานมาแทบจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวคลิปหน้าเนาะถ้าตัว Smart มาเดี๋ยวไปรีวิวนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ base ประมาณนี้นะครับใครสงสัยนะครับสนใจนะครับติดต่อเบิร์ดได้ที่เบอร์ 061-939-9796 นะครับติดตรงไหนนะครับมาคุยกันนะครับมีรถคันเดิมอยากเปลี่ยนนะครับอยากซื้อเพิ่มนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับบอกเบิร์ดได้นะครับอยากเปลี่ยนอยากซื้อเพิ่มคันใหม่อยากใช้เงินน้อยๆอยากเอาเงินไปทำธุรกิจลงทุนหมุนเวียนบอกเบิร์ดได้นะครับยินดีช่วยเหลือติดตรงไหนคุยกันครับทุกท่านนะฮะที่คุยกันช่วยเหลือกันได้รถใหม่ไปใช้ป้ายแดงเนี่ยโตโยต้าทุกคันนะได้ใช้ทุกคันนะครับช่วยกันได้ใช้ทุกคันนะครับโอเควันนี้ยังไงนะครับเบิร์ดฝากกดนะฮะสำหรับท่านที่ดูใน YouTube นะครับฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับแล้วก็ท่านที่ดูในนะครับ Facebook นะครับ ก็นะครับรบกวนกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้เบิร์ดขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวสงสัยตรงไหนถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ add ไลน์นะครับทักมาเร็วสุดนะครับผมเดี๋ยวเบิร์ดให้ทั้งเบอร์ทั้งไลน์ไว้นะครับวันนี้เบิร์ดขออนุญาตจบการรีวิวรถนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.